เราทำธุรกิจ เราทำธุรกิจ ของฮาลาล แต่ รวมตัวเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภค กำไรที่ได้มา ฮาลาลไหม พี่น้องฟังคำถามนะครับ เราทำธุรกิจของฮาลาลนะครับ อ่า เราทำธุรกิจของฮาลาล แต่เรารวมตัวกัน รวมตัวทำไมนะเพื่อเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค ทำให้มีกำไรมากขึ้น จากปกติ กำไรแต่ละชิ้น สองสาม บาท วันหนึ่งขายได้ ห้าหกร้อย ชิ้น ก็ต่างคนก็ต่างอยู่ได้แล้ว คนขายก็อยู่ได้คนซื้อ ก็ไม่วุ่นวายเกินไปเพราะความแพง แต่ด้วยความที่เราอยากที่อยากมีรายได้มากขึ้น เลยรวมตัวกันบรรดาคนที่ขายแบบเราเหมือนเหมือนกัน อ่า เมื่อได้ ผู้ค้าเหมือนกันหมด รวมตัวอ่ะเราต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้นะ ที่เลยแต่ละคนอ่ะตามสัญญานะพวกเรานะ ทีนี้ก็ต่างคนจากปกติสิบห้าบาทต่อชิ้น เมื่อมีการรวมตัวกลายเป็นอัพ ราคาเป็นยี่สิบห้าบาท จากสิบห้าบาทกำไรแล้วนะห้าบาทนะ แต่ไปเพิ่มเป็นยี่สิบห้าบาท เป็นการรวมตัวกัน ถ้าไม่รวมตัวกันเอา อ่าไม่รวมตัวกันแบบนี้จะขายไม่ได้ในราคายี่สิบห้าถ้ามาทำไมเพราะ ร้านนี้ก็สิบห้าร้านนู้นก็ยังเกก็สิบหกอีกร้านหนึ่งสิบสี่ ยี่สิบห้าไม่มีใครซื้อแน่นอน แต่ด้วยที่ว่าพวกเรารวมตัวกันไปร้านไหนก็ยี่สิบห้าหมด ไอ้ผู้บริโภคจำเป็นจะต้องซื้อเพราะมันไม่มีมันทำเองไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องซื้อซื้อแบบเสียไม่ได้นะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ที่จำเป็นต้องซื้อ ทำให้ผู้ค้าได้กำไรเกินควรเขาเรียก เข้าใจนะครับ ทีนี้ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ย ถามว่า กำไรที่ได้มานั้นฮาลาลไหม อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ ในศาสนาอิสลามในกิตาบซารอสุลัมก็บอกนะ อ่าในชายอสุลัมในกิตาบชายอสุลัมก็แซดาวุธเหมือนกัน การขายกรณีเอารัดเอาเปรียบจะฮุกุมฮาราม ไม่ฮาลาลในหลักศาสนานะครับฮุกุมฮาราม สมมุตินะครับ จากปกติข้าวสารกิโลยี่สิบห้าบาทนี่ อ่า แต่เมื่อระดับใหญ่เราระดับใหญ่ไอ้เพื่อนเราคนนู้นก็ระดับใหญ่ไอ้คนนั้นก็ระดับรวมตัวกัน เราต้องขายสามห้านะอย่าให้ต่ำกว่านี้นะ ต้นสัญญานะไอ้ต้นสัญญานะ อ่า ทีนี้ชาวบ้านจำเป็นจะต้องกินข้าว คนแล้วก็ไม่ใช่กินแกลบ ทีนี้จากยี่สิบห้าเป็นสามสิบห้า ทางที่ขายยี่สิบห้าก็กำไรแล้วนะ แต่มันกำไรไม่มากมัน มันไม่สามารถตอบรับโจทย์ของคนละโมบ ก็เลยปั่นขึ้นมาให้มันสูงเข้าไป เลยได้ได้กำไรอื้อซ่า แต่ชาวบ้านโอดครวญกัน ถามว่ากำไรที่เราได้มานี้ในหลักศาสนาว่าอย่างไรฮุกกมฮารามนะครับ อ่าศาสนาฮุกกมฮารามไม่ฮาลาลเลย ฉะนั้น การค้าขายในอิสลามอาศัยเดิมฮุกกมฮาลาล อะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบา ในอัลกุรอานระบุชัดเจนพระองค์อัลลอฮ์อนุมัติอนุญาตฮุกกมฮาลาลการซื้อขาย อ่านั่นอาศัยเดิมการซื้อขายฮุกกมฮาลาล แต่ถ้าขายขี้ช่อล่ะฮาลาลไหมล่ะฮาราม ขายเอาเปรียบล่ะฮาลาลไหมฮาราม ขายของศาสนาห้ามล่ะฮาลาลไหมฮาราม ขายหมูฮาลาลไหมขายหมู ฮารามขายหวยล่ะฮาราม ขายยาบ้าล่ะฮาราม ขายเหล้าล่ะฮาราม อ่า อันนั้นไหนว่าอาศัยฮาลาลการขายฮาลาลล่ะ ฮาลาลการขายก็ต่อเมื่อขายของฮาลาลและขายตรงไปตรงมา ถ้าขายช่อไม่ฮาลาล ไม่ซอกในการขายด้วย ฮารามด้วยนะ อ่า ยังไง ผมขายเนี่ยช่างแล้วนะปกติผมขายผักเนี่ยกิโลสิบห้าบาทแต่ถ้าตนซื้อเป็นเก่งผมให้กิโลสิบบาทพออ่ะช่างเลย สามสิบโลสามร้อยบาทพอ แต่ที่ไหนได้ตรงกลางเนี่ยเน่าหมดเลย ไอ้สวยเฉพาะข้างบนหรอ ไอ้นี่ก็เราว่าขายขี้โชค ถามว่าฮาลาลไม่ขายแบบนั้น ฮารามครับ อ่าฉะนั้นสิ่งที่ศาสนาบอกอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮารามะริบะบัยอะที่ฮาลาล ตามชาระที่ฮาลาล ถ้า ไม่เช่นนั้นและมันจะไม่ฮาลาลในการซื้อขาย เอารถเพื่อนบอกว่ายืมแล้วพอเพื่อนให้กุญแจไปใช้เอาไปขาย ฮาลาลไม่ขายนะ ฮาราม อ่า ทำไมทำไมฮารามล่ะขายรถเครื่อง ก็ตนเอารถเพื่อนมาขายไม่ใช่รถตนเหรอจะฮาลาลได้ยังไงล่ะ อ่าฉะนั้น ในอัลกุรอานระบุฮาลาลมันมีรุกลสาระของมันควบคู่ไปด้วย ไม่ใช่พอฮาลาลแล้วฮาลาลทุกประเภทฮาลาลทุกรูปแบบไม่ใช่ อ่า เล่นฮาลาลกันหมดอะไรที่ยุ่งเลยทีนะ อ่ามีการแยกแยะ และผู้ที่แยกแยะผู้ที่อธิบายแน่นอนนักนิติศาสตร์อิสลาม อุลามะฟิกฮ์นักฟุกฮะ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แค่ทำขนมครกไม่ต้องอะไรมากถ้าเราไม่เรียนเราไม่มีทางจะทำเป็น ใช่ไหมล่ะ นักภาษาอะไรเรื่องศาสนาเอ้เราไม่เรียนจะไปรู้เรื่องได้ยังไง อ่า ขนมครกเราไม่เคยทำเราไม่เคยเรียนมาก่อนจะทำเป็นเหรอ ทำได้ไหมทำเป็นไหม ทำไม่รู้ออกอะไรล่ะ ใช่ไหมล่ะ ทุกอย่างมันต้องเรียน เรียนมันก็ต้องมีครู อ่าไม่มีครูแล้วจะรู้ใครจะให้ความรู้กับเราล่ะ อ่า <coughs> ฉะนั้นสิ่งที่ท่านถามว่าเราทำธุรกิจแต่รวมตัวเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภคกำไรที่ได้มาฮาลาลไหมไม่ฮาลาลนะครับ ฉะนั้นการทำธุรกิจในอิสลามนั้น อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เพราะการเอาเปรียบในศาสนาเราก็คือการอาธรรมนั่นคือการซอลิม เห็นคนอื่นซอลิมเยอะแยะไปเรื่องของเขา อ่าเราจะมาตามคนซอลิมทำไมล่ะคนไม่ซอลิมเยอะแยะทำไมเราไม่ตามล่ะ อ่า ฉะนั้นเมื่อศาสนาบอกการอาธรรมไม่ได้ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเรา เพราะทุกการอาธรรม จะต้องมีการชดใช้ ไม่ชดใช้บนโลกใบนี้ก็ต้องชดใช้ในวันอาคิเราะห์ เข้าใจนะครับ ไม่มีหรอกครับอาธรรมแล้วก็เจ้า ฮะไม่มี อ่าฉะนั้น จงระมัดระวัง ความดีที่เราได้สะสมที่เราได้หมั่นทำความดี ไม่ว่าจะสารพัดสารพันความดี เราไม่อยากจะไปจ่ายให้กับใครในวันอาคิเราะห์เราก็อยากจะให้ความดีของเราขึ้นตาชั่งแห่งความดีของเราทั้งหมด อ่าไม่ใช่ทำมามากก็จริงแต่ที่ไหนได้ที่ว่ามากนั้นน่ะ จ่ายเขาไม่พอ ทำไมทำไมล่ะเพราะอาธรรมกับเขามากเหลือเกินอ่าที่นี่แหละเท่ากับเรานี่เบ่งกลับ ล้มละลายวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ อ่าความดีมันทำง่ายก็จริงแต่การรักษาความดี มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ อ่ามันไม่ง่ายมันไม่ได้ง่ายนะและการที่จะให้ความดีเราท้ายสุด เข้าบัญชีอ่าท้ายสุดขึ้นตาชั่งในตาชั่งแห่งความดีของเรา ไม่ง่ายนะ อ่า ฉะนั้นแม้ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็ตามอย่าเอาเปรียบผู้บริโภค ถ้าเอาเปรียบผู้บริโภคไม่ว่าอาชีพนั้น อาจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม อาชีพนั้น การเอาเปรียบนั้นจะฮุกุมฮารามนะครับ อ่าเอาเปรียบนั้นจะฮุกุมฮาราม อืม ไม่เห็นนะ จากปกติ มาม่าเนี่ยซองเจ็ดบาทนะปัจจุบันนะวันก่อนนู้นหกบาท ไม่ว่าจะเป็นสดะไม่ว่าจะเป็นรุสกีไม่ว่าจะเป็นจายาเป็นต้นในสมมุตินะครับปัจจุบันหกบาท อ่าปัจจุบันนี้เจ็ดบาทก่อนนั้นนะก่อนหน้านี้หกบาทขายปลีกนะขายเป็นกล่องไม่ทราบเพราะเราไม่ใช่แม่ค้า ทีนี้สมมุตินะครับ พอวันซวยคืนซวยเดือนซวย น้ำท่วม ฮะขึ้นไปสองสามเมตร ต่างคนต่างขาดแคลนอาหารผู้อาหารบริโภคเครื่องดื่ม ไอเราก็ยังพอมีอยู่เพราะเราเปิดร้านขายมีอยู่ตั้งห้าสิบลัง ทีนี้น้ำท่วมเขาจะไปจ่ายตรงนู้นตรงนี้ลำบาก เขาก็รู้ว่าบ้านเรามีเพราะบ้านเราเป็น อ่าร้านขายของชำสมมุตินะครับ ทีนี้เขาก็มาขอซื้อ เราก็ขายแต่นั้นนะเราขายสองละร้อย แต่ว่าฮารามไหมนะฮารามครับอย่าขายอย่างนั้นนะครับ อ่า แทนที่สภาพแบบนั้นน่ะ เราซอดาก็ให้เขาดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราขายก็ขายปกตินั่นแหละเจ็ดบาทนั่นแหละฮารามไม่ใช่อันนั้นไม่ฮาราม ที่ฮารามเห็นเพื่อนจะตายเพื่อนไม่มีกินถ้ากูขายร้อยหนึ่งมันก็ซื้ออยู่ดีเราก็ขายขูดรีดบูเขาเรียกฮารามนะครับในอิสลามไม่อนุญาตนะครับ อ่าไม่อนุญาต อืม คุณจะไปตามคนที่เห็นแก่ตัวนั่นนะ อ่าไม่ได้คือเราพูดเกี่ยวกับไบอุล ไบอูฟิลอิสลามการซื้อขายในอิสลาม อ่าไบอุลวูรูร อ่าไบอุลวูรัตเขาเรียกการซื้อขายที่ฉ้อฉลในอิสลามไม่อนุญาต อ่าที่บรรดายะฮูดีเขาชอบการค้าขายที่ฉ้อฉล อ่าในอิสลามไม่เอาการค้าขายที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น อ่า ยะฮูดีชอบแต่อิสลามไม่อนุมัติ เห็นไหมครับว่าในอิสลามนี้ จะมีฮุกกลมควบคุมประกบในทุกกรณี ไม่ใช่ว่าพอเรามีอำนาจ มีโอกาสมีบารมีมีพรรคพวกสามารถจะอาธรรมกับใครก็ได้ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่เด็ดขาด การอาธรรม ยังไงศาสนาไม่เคยอนุญาต ไม่ใช่ไม่อนุญาตเฉพาะยุคสมัยนบีเรานะไม่เคยอนุญาตตั้งแต่ยุคสมัยนบีอาดัมจนกระทั่งปัจจุบัน ฉะนั้นการที่เราจะขายอะไรก็ตามให้มันตรงไปตรงมา เหมือนคำโบราณพูดซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อ่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน สภาพน้ำท่วมเมื่อกี้คนอื่นหากินลำบากจะไปหาซื้อตรงนู้นตรงนี้ยากเหลือเกิน เราก็ยังคงขายราคาเดิมเจ็ดบาทเจ็ดบาทคนที่มาซื้อเขาดีใจ ดีไม่ดีน้ำตาเขารินด้วยความประทับใจในตัวเราเออว่าเรานี่คนซื่อจริงๆไม่เอารัดไม่เอาเปรียบทีนี้พอเหตุการณ์ปกติ เขาจะซื้อของสักทีเขาก็ต้องนึกถึงร้านเราแน่นอน นั่นที่มาคำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่หนัก ทีนี้ถ้าเราขายเนี่ยนะสองห้าสิบสองละร้อย ให้เขาก็ซื้อซื้อแบบ เสียไม่ได้ แต่พอป้าปกติเขายังเจ็บใจแม่งก็หาซื้อเลยแม่ร้านนั้นขี้โกงเอาเปรียบกูอ่ะ ทีเนี้ยต้องปิดร้านเลยทีนี้ เห็นไหมล่ะ นั่นคำโบราณที่ว่าซื่อกินมันหมดคดกินไม่หนัก อ่า มันตรงกับในอิสลามที่ว่าถ้าเอาเปรียบคนอื่นศาสนาไม่อนุญาต อ่า ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้ เราจะหาคนที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม เที่ยงตรงแบบเป่าบุญจิ้นเนี่ย อ่า ซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกงซื่อตรง อ่า ค่อนข้างจะหายากแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี อ่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีไม่มากเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครพบเจอ คบกับคนเช่นนั้นก็รักษาเขาไว้ เพราะคนดีๆแบบนั้นในยุคปัจจุบันไม่ใช่จะหาง่าย อันนี้คือความจริงนะครับ